ก็มาดีๆสิ
แวว เธอจะชื่ออะไรก็ตาม แต่เธออยากจะใช้ชื่ออรวรรณพี่ก็ไม่ว่า พี่ก็จะเรียกวันแทนแวว แต่พี่ขอร้อง ให้กลับไปกับพี่ ลูกคงจะรอแม่มัน นะแววนะ พี่ขอร้อง
เธอโตแล้วนะ
กลับไปกับพี่
ฉันว่าถ้าฉันพูดครั้งครั้งนี้ไป เธอต้องเข้าใจ และจะไม่พูดเรื่องนี้กับฉันอีก ฉัน ชื่ออรวรรณ เป็นคู่มั่นของที่วาคนเดียว
แล้ว ฉันช่วยเหลือเธอไม่ได้นะ
ได้ ดีก็แล้ว ร้ายก็แล้ว ไหว้ก็แล้ว กราบก็แล้ว ขอร้อง ก็ยังเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ชาตินี้ ถ้ามีแวว ก็ต้องไม่มีไอ้วิทย์ ถ้ามีไอ้วิทย์ ก็ต้องไม่มีอีแวว เฮ้ย อย่าอยู่เลย
ไอ้วิทย์ ไอ้วิทย์หยุดไอ้วิทย์
หายอะมึง
อรวรรณ
ที่วาจริงด้วย
ดูสิ
โหตามหาทั้งนานเนี่ย
เออ
คิดถึงยังเลย
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ดูไอ้หวัง
มึงคุยไปก่อนสิ
ไอ้หวา ดูดูเมียกูไปกอดกันสิ
ฮะ
กูเห็นแล้วไม่ต้องบอกไปดูหรอก เออเขาเขาดูเด็กกว่ามึงเยอะนะ
เดี๋ยวพี่คุยเองเดี๋ยวพี่คุยเอง
ไอ้วา
กูกูกูปลอบใจมึงกูรักมึงถ้ากูไม่รักกูไม่พูดหรอกดูดูเด็กแล้วดูดีหน้าเขาเอิบอิ่ม
ใจเย็นๆนะ
<laughs> เออ
จัดการมาเลยมันพวกเดียวกัน
มึงยังไม่เข็ดใช่ไหมโดนยิงไปมึงไม่เข็ดใช่ไหม ประสบเบ้ยเดี๋ยวมันเล่นนะ
ผู้หญิงคนนั้น คือเมียของฉัน หมายความว่าอย่างไง
มึงพูดแบบนี้ มันจะมากเกินไปแล้ว
หน่อยเดียวไม่เยอะหรอกพูดหน่อยเดียวเป็นพยาน
กูชื่อว่าทิวา
อ๋อ
เป็นคู่มั่นของอรวรรณ มึงจำได้ไหม มึงมาฉุด คู่มั่นของกูไปในงานมั่นของกูอะ แล้วมึงยังมาตู่ หาว่าอรวรรณคนนี้เป็นเมียของมึงอีก
ไม่ใช่
เฮ้ยนั่นแววเมียมัน
ผู้หญิงคนที่กูฉุดมา
อรวรรณอรวรรณ
นั่นคือแวว ซึ่งเป็นเมียของกูที่กำลังจะไปแต่งงานกับมึงไงชายชู้
มึงหุบปากไปซะ
เฮ้ยเมียมัน
มึงหุบปากไปซะ
คู่มั่นเขาคู่มั่นเขา
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
เมียมัน
สิ่งที่มึงทำกับคู่มั่นของกูเนี่ย มันมากเกินไป พวกมึงทั้งหมด
อย่าลงพวก
มึงด้วย
เออ
สมควรได้รับโทษ ไม่ต้องเสียเวลาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ กูนี่แหละที่ว่า จะพิพากษาคดีของมึงเอง
เฮ้ยระวังตัวด้วยนะเว้ย เขามีอาวุธครบมือเลยนะ
อย่านะเว้ย
ไหนอะ
เฮ้ยน่ะ ไอ้วิทย์
ปล่อยไม่ได้หรอก
กลับก็
จะขอสู้ตายกูจะไม่ยอมหนี
ถ้าผู้หญิงคนเดียวนี่นะ
ชุดคู่มันมา พวกมึงรู้ไหม
คุณหนูใจเย็นนะครับผมมาช่วยกันแล้วครับ
กูต้องเป็นไม้ ขันหมาก
มา ช่วยหน่อย
ไอ้พวกบู รู้มาก ชื่อเสียงกูชักจะเหม็น นี่เองควรรู้
แวว
นี่คู่ของเรา
เอ้ย
ฟังนะไอ้ ขี้เหล้าปากร้าย
อย่าลุมนะเว้ยอย่าลุมนะเว้ย
ชอบสร้างความเลว เลวไหล แกล้งมาทำร้ายกูเล่น ทำไม่ดี มีสันดานโถไอ หน้าด้าน เลือเด่น
เป็นชายคุยมาด่าหน้าด้านอีก
ว่ามึงกลับเถอะเย็นสู้เขาไม่ได้หรอก
ฉันอยากกลับบ้านแล้ว
ไม่ได้เรื่องนี้อรวรรณเสียหาย
กูหมายพิฆาตอาจฆ่า
อย่าลุมนะเว้ยอย่าลุมนะเว้ยห้ามลุมนะ
เดี๋ยวจะฟัน มึงให้คามีดคม มาแย่งคู
ระวังตัวด้วยเว้ย่
แถมขู่คม คนในสังคม ขอเข็น
อย่าผลักล้ม
โอระวัน
แววอรวรรณไหนล่ะ
วันหงุดหวิด
มึงเงียบไปเลย
กลัวชีพพี่วิทย์
กลับเพราะว่า เออไม่ได้สู้
วางไว้
มึงต้องสู้เขาสิ มันขึง
วันจึงวอน
เอ้าไม่เอากูกลัว
อ่อนไหว และยกมือไหว้โปรดเว้น เป็นเรื่องใหญ่หลวง
อย่ามีเรื่องเลยกลับเถอะ
จงห่วงโล
เออ
ก
มึงอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย
เธออย่า
ห่วงเพื่อน
บุกรุกตามล่า
กูรู้แล้ว
พระเอกรูปรอ ขอลา
แหม
อย่าทำเลอะลา ว่าเล่น
ฟังพวกมันเผยเอ่ยรำพัน ใจกูเดือดพาน แล้วไอ้ผี ฝีมือมีพอเฮ้ย กูขอพี ขอยอมเป็นผี ไม่เพ่น ควรตายทั้งคู่ ใช้คู่คม เลยคว้าดาบคม ประเคน
คุณหนูระวังนะครับ ระวังนะครับวิทย์ระวังคุณหนู
ไอ้ ไอ้ระวังด้วยนะเว้ยเพื่อนระวังตัวนะเว้ย
กูจะขอยอมตาย
ครับ
ไอ้
ถ้ากูไม่ได้แววกลับบ้าน
วิทย์
กูจะไม่กลับไปไหนเด็ด
มึงได้ตายแน่
เวท
ขาด
กลับบ้านไปเถอะนะ
ไอ้เวท
นี่
เวทไอ้
ไปสิ
พี่ว่าปล่อยเขาไปเถอะ
เฮ้ยไปเลยตามไป ไอ้หวัง
เสมือนแก้วราว เอากาวมาติด คงไม่สนิท รอยแผล มันลอยไทยเก่า คนเขาไม่แล ก็คงมีแต่ รอยช้ำอยากกลับบ้านเกิด ถิ่นฐาน กระกลัวชาวบ้าน นินทา เมียขอเผชิญ เดินหน้า เป็นมัสยาง ลงน้ำ เมียไม่ได้ลง โลกี แต่กายเมียมี กินกาม พี่วิทย์ ระวี ไปอยู่ไหนกันหมด แววกลับมาแล้วไง แต่ทำไม บ้านกลับไม่มีพี่ แล้วแววจะอยู่ยังไงอะ ทำไมฉันต้องทำลายครอบครัวฉันให้มันพังพินาศ ด้วยความโลภ ด้วยเงินทอง เพียงเพราะหน้ากากของคนรวย ที่เขาหลอกฉัน ทำไมอะ พี่วิทย์
ช่วยด้วย
พี่วิทย์พี่วิทย์เสียงพี่วิทย์
ใครก็ได้ช่วยที
พี่วิทย์พี่วิทย์รอแววด้วย
เฮ้ยตามไปเลยเลย
เฮ้ย
เร็วๆเข้า
ตามไปเลยครับตามไปเลย
ข้าชั่ว
เฮ้ย
ตามเลย
นี่
อย่าอยู่เลยมึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ลุย
อ้าว เฮ้ย
แววใช่ไหม
หน้าเหมือนกันเลย
แววจะ
แวว
เฮ้ยมาทำเหมือนกันเลยอะ
แววจริงด้วย แวว
แม่จ๋า
แววมายังไงเนี่ย แวว
เออ
กูบอกมึงแล้วไง ว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอรวรรณ เป็นคู่หมั้นของกู ส่วนเนี่ยแววเมียของมึงไง
แต่เพียงฉันกับผู้หญิงคนนี้หน้าคล้ายกัน แล้วทำไมทำไมถึงไล่ฆ่ากันมา
ฉันจะบอกอะไรให้นะ แวว ผัวของเธอนะ ไปฉุดคู่หมั้นของฉันณวันที่ฉันกำลังจะมั่นเขา
พี่
มันทำร้ายชื่อเสียงของฉันมากเกินไป
พี่ไม่รู้
มิหนำซ้ำ
พ่อจ๋า
การกระทำของมึง ยังทำให้กูที่ว่าอับอาย ทั้งพ่อทั้งแม่กู ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถึงแม้ว่ามึงจะยอมรับผิดแล้ว
ช่วยพี่ด้วย
แต่คนเยี่ยงกูที่วาคงจะให้อภัยพวกมึงไม่ได้
ฉันผิดไปแล้ว
คุณเทวา คนเราผิด หรือพลาด อย่างน้อย โอกาสสักหนึ่งครั้ง เอาไปให้พี่วิทย์เถิดนะ
สงสารเธอ
อย่าทำอะไรพ่อหนูเลยนะ
ลูกฉันกับฉันจะอยู่ยังไง
แล้วพ่อถ้าไม่มีพ่อแล้วหนูจะอยู่ยังไงอะ อย่าทำอะไรพ่อหนูเลยนะ
ฉันขอโทษด้วยจริงๆนะ พวกเธอทั้งสองคนไม่ต้องมาไหว้ฉัน
ไอ้หวัง
เออ
ไม่ต้องมาทำให้ฉันสงสาร
เพื่อน
เธอลองคิดถึงหัวอกฉันมั่งสิ ฉันที่ว่ากำลังจะมีความสุขอยู่กับคนรักของฉันอรวรรณ แต่ผัวของเธอเนี่ย มาฉุดคนรักฉันไป มันทำร้ายจิตใจของฉัน ทำร้ายจิตใจของอรวรรณอรวรรณแฟนของฉัน
คุณทิวา
ฉันให้อภัยพวกเธอไม่ได้
คุณน่าจะเข้าใจสักนิด ถ้าหากว่าครอบครัวขาดเสาหลักไป ฉันกับลูกจะอยู่ยังไง จริงอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แววเป็นคนทำ ถ้าหากว่าคุณจะคิดทำร้ายพิวิทย์คุณทำร้ายแววดีกว่า
ฉันไม่รู้เรื่องนั่นมันเรื่องครอบครัวของเธอ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือผัวของเธอมาฉุดคู่หมั้นของฉันไป คนผิด ก็ต้องว่าไปตามผิด วันนี้ฉันที่ว่า จะขอเป็นคนตัดสิน คดีของผัวเธอเอง
พี่วา ปล่อยเขาไปเถิดนะ อย่าทำพ่อหนูเลยนะ ที่ว่า ฟังวันบ้างสิ
คุณหนูใจเย็นนะครับ
มึงสร้างเรื่อง เลวร้าย ไว้เบื้องหลัง กูขอก่อตั้งศาลเตี้ย กูจะตัดสิน มึงเสีย วันนี้ต้องเคลียร์ แก้ไข
อยากจะบรรยาย ให้ใจเย็นๆแล้วโปรดละเว้น ชีวิตสีเท้า ยังพลาดนักปราชญ์ยังผิด เธอจงคิด
ดารา
ควรคลาย
เพื่อน
คำพระท่านว่าให้ละเว้น ให้มองเห็น ปัญหา ต้องซื่อตรง และเมตตา ฟังคำวันว่าเอาไว้
เอนี่ชะไหน มานายแนง
ที่ว่า
หรือมึงเหอ ตำแหน่ง หัวหน้า
อ้าว
เที่ยวลากนางไป
เออ
ลากนางมา
ลามปาม
โถ ไอ้ใจหมา เห็นไหม
อันเนี้ยไม่ใช่นิสัย
มันอะไร
สันดสันดาน
มึงใจดำ
หัวเนอ
มาทำได้ มาทำร้ายดื้อรั้น กูเลิกนับถือ หรือพื้นฐาน เพราะมึง ทำการก้าวกาย จะฆ่า
เฮ้ยอ้าวโอ้ยไม่ช็อก
ลุงโลด ดารา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุณหนูครับอย่าทำอย่างนั้นครับมันจะช็อกครับ
ทำไม
มันรักเพื่อนมันมากคุณหนู
กูจะฆ่า
อ้าวอ้าว
อ๋อ
แหม
กูฆ่ามึงนี่แหละ เป็นอะไร
มันจะช็อกมันจะช็อก
เสียว
โอ้โหพระคุณ โอ้
เดี๋ยวจะฆ่า รุ่งโรจน์ ดารา เพราะสิ้นความ ศรัทธาท้อถอย กูเคยสนิท แต่มึงไม่คิดสักหน่อย มาสร้างรอย เลวร้าย ผมจะฆ่าพี่ชาย นิสัยเจ้าชู้ ก็กลัวคนดูเสียดาย
เนอะ อย่าฆ่าเขาเลย
ขอชีวิตเถอะครับ
แม้ มันเงื้อดาบค้าง แต่ก็ยังไม่ฆ่าโทมันไม่น่า เลยน้อง เอ็งจะ พิฆาตตัดคอ จงฟังห่วงคอ คำไข ช่างบ้าสุดๆใช่เราพูดทรงๆ ถ้ามันผิด สิก็จง อภัย
แพ้เป็นพระ
เฮ้ย ใจเย็นก่อน
อย่าฆ่านะ
ไอ้วิทย์ มันก็พร้อม ยอมพี่
อุ๊ย
มันยอมเป็นผี
โอ้
รับผิด
อุ๊ยอุ๊ย
เชิญพ่อที่ว่า ข้าพิวิทย์
อุ๊ย
ผมขออุทิศ
แหม
สุดท้าย
อุ๊ย
มึง
ฝาก
รำคาญมึงจังเลยโอ้โห
เป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะ
อะไรเนี่ย รู้แล้วมันเชื่อวิทย์รู้แล้วอืม
เงินฝากลูกด้วย ช่วยเลี้ยงดู ช่วยส่งสู่ อย่าให้เสีย คงไม่ เมามอมพร้อมฝากเมีย หัวใจระเหีย ร้องไห้
ว่าที่เอ่ย ที่ว่า โปรดฟังวาจา ของแวว อภัยสักนิด พี่วิทย์ผิดไปแล้ว โปรดฟังคำแวว ประใส ขอร้องนะ อย่าทำอะไรของของฉันเลย
เป็นไรเป็นไรเนี่ย มึงจะร้องก็ร้อง กูรำคาญมึงจังเลยเนี่ย
ผมยกมือไหว้ ถึงเคยได้วัน แต่มัน ก็ผ่าน น้องพี่ ขอสารภาพ ยอมรับเป็นผี ชีวิตยอมพี่ยอมพ่าย ถ้าโอ้โหชิด
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอชิด
อะไรเนี่ย
เอ้า
เรียกจังเลย
โอ้โหกูรำคาญแล้วเนี่ย
เออกำลังเข้าได้เข้าเข็มมันมึงเหรอ
ถ้าสุด ที่ อภัยให้ผม ก็อย่า เลิกล้มตามล่า คง สิ้นแล้วดังว่า ต้องสิ้น ชีวาวันไหว
มึงจะยังไงมึงก็ยังไงมึง อะไรเนี่ย
อย่าทิ้งแววไปนะ ไม่ต้องอยู่กับแววกลับมาเป็นครอบครัวกันนะ วา
มันเป็นกฎเกณฑ์ ของเวรกรรม ที่มัน นั้นตามครั้งก่อน ถึงคราวย่อย ยับ คืนกลับย้อน ก็จะไม่ขอวอน ขอไหว
วิท วิท
ช่องข้า
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไร กูรู้แล้วไอ้วิทย์เนี่ยไอ้วิทย์
ผมจะไม่ ขอวอนขอไหว ขอคารวะ ข่าววอ ถ้าหาก เล่นต่อ ถึงตาย